ผมชอบประโยคคำสอนอันนี้มากเลย เขาบอกว่าจำไว้นะลูก ชีวิตของเราเลือกได้ อนาคตของลูกไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคหรือว่าใคร แต่ว่าขึ้นอยู่กับสิ่งที่ลูกเลือกในวันนี้ ถ้าเลือกเดินไปกับผึ้ง ลูกก็จะเจอเกสร ดอกไม้ หอม สดชื่น แต่ถ้าลูกเลือกไปกับแมลงวัน สิ่งที่เจออาจจะมีแต่สิ่งสกปรกที่ไม่มีคุณค่า ไปกับคนขยัน ลูกก็จะได้เรียนรู้วิธีหาเงิน ไปกับคนขี้เกียจ ลูกก็จะไม่รู้แม้แต่เริ่มยังไง อยู่กับคนใจกว้าง ลูกก็จะรู้จักแบ่งปัน อยู่กับคนมีเมตตา ลูกก็จะอ่อนโยน อยู่กับคนกล้าหาญ ลูกก็จะไม่กลัวการเริ่มต้น อยู่กับคนคิดบวก ลูกก็จะมีความสุขได้ทั้งวัน ทุกอย่างในชีวิตนะลูก อยู่ที่การเลือก เลือกสิ่งดีๆ เลือกคนดีๆ แล้วก็เลือกเส้นทางที่จะพาไปสู่สิ่งที่มีค่า เพราะสิ่งที่ลูกเลือกวันนี้จะกลายเป็นชีวิตของลูกในวันข้างหน้า
เวลาเราไม่มีตังค์อ่ะ คนจะดูถูก คนไม่อยากอยู่ใกล้หรอก คนไม่อยากรู้จัก คนที่เคยสนิทก็จะไม่สนิท คนที่เคยรักก็จะไม่รัก คนที่เคยอยู่ข้างๆกันก็จะไม่อยู่ เพราะเขาก็ไม่อยากเดือดร้อน การรู้จักคนจน การรู้จักคนเป็นหนี้มันไม่ดีหรอก มันต้องรู้จักคนที่ให้ คนที่เปย์ คนที่ป๋า เพราะงั้น เราต้องไม่มีตังค์กันเว้ย เพื่อลบคำสบประมาทคำดูถูกเหล่านั้น
คิดให้รู้จักพอ ผู้รู้จักพอจะเป็นผู้ที่มีความสบายใจ ส่วนผู้ที่ไม่รู้จักพอจะเป็นผู้เร่าร้อนแสวงหาโดยไม่หยุดยั้ง ความไม่รู้จักพอมีอยู่ได้แม้ในผู้เป็นใหญ่เป็นโตมั่งมีมหาศาล และความรู้จักพอก็มีได้แม้ในผู้ยากจนต่ำต้อย ทั้งนี้ก็เพราะความพอเนี่ยเป็นเรื่องของใจที่ไม่เกี่ยวกับฐานะภายนอก คนรวยที่ไม่รู้จักพอก็เป็นคนจนอยู่ตลอดเวลา ส่วนคนจนที่รู้จักพอก็จะเป็นคนมั่งมีอยู่ตลอดเวลา
อดทนเอาไว้นะ ทำหน้าที่ของเราไป สิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาเราเอง ในช่วงเวลาที่เหมาะสม และเราคู่ควรกับมัน
จงจำไว้นะ สูงที่สุดไม่ใช่ท้องฟ้า แต่มันคือความทะเยอทะยานของคน ลึกที่สุดนั้นไม่ใช่ก้นมหาสมุทร แต่มันคือจิตใจของคน ไกลที่สุดไม่ใช่เส้นขอบฟ้า แต่มันคืออดีตกาลที่ผ่านมา และใกล้ที่สุดไม่ใช่ญาติมิตร แต่มันคือความตาย